สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ข่าวชายแดนไทยกัมพูชา ภรรยาหมู่เจมส์โพสต์รูปคู่ระบุแคปชั่นสุดซึ้ง รู้ว่าทำหน้าที่ของเธอดีที่สุดแล้ว หลังสละชีพปกป้องอธิปไตยจุดปะทะปราสาทตาควายระบุแคปชั่นสุดซึ้ง วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่กองทัพภาคที่สองยืนยันว่า เช้านี้มีทหารไทยเสียชีวิตสามนายจากการปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้าชายแดนไทย กัมพูชาบริเวณปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ หลังกัมพูชายิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งกัมพูชานำไปจอดไว้ในพื้นที่ชุมชนโรงเรียนและวัดเพื่อเป็นโล่กำบัง ทหารที่สละชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ได้แก่ หนึ่ง สิบเอกนพดล บุญเลิศ สอง สิบเอกกฤษดาน้อยโคตร สาม สิบเอกจิรายุ สิงห์อ้น ทั้งหมดสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่หกกองพลทหารราบที่หกร้อยละวะไกลหกนอกจากนี้สิบเอกสุทธิชัยเรื่อเรืองได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่ง นาย ด้านภรรยาของสิบเอกจิรายุหรือหมูเจมได้โพสต์รูปคู่พร้อมระบุข้อความว่ารู้ว่าทำหน้าที่ของเธอดีที่สุดแล้วรักสุดหัวใจสิบเอกจิรายุสิงห์อ้น ขณะมีญาติญาติเพื่อนพี่น้องและเพื่อนในโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์สดุดีทหารกล้าพร้อมแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้ครอบโดยคนสนิทใกล้ชิดหลายคนต่างบอกว่ายังไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นหมู่เจมส์จริงๆชายอายุ สี่สิบห้า ปีลุงของผู้เสียชีวิตเล่าว่า หลานชายคนนี้ถือว่าเป็นคนที่ดีมากนิสัยส่วนตัวจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นย้ายไปรับราชการหลายที่เนื่องจากเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ กระทั่งเมื่อช่วงปลายปีที่ที่แล้วได้ย้ายมาอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าโลจาดพลรหกอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งก็เดินทางไปมาระหว่างชายแดนกับบ้านพัก หลานชายมีภรรยาที่วางแผนจะมีบุตรและล่าสุดหลานได้มาพักอยู่บ้านเพียง สองถึงสาม วันก็ไปรบ ซึ่งเป็นการรบครั้งสุดท้ายตนรู้สึกภูมิใจในตัวหลานชายคนนี้มากถึงภายในใจจะเสียใจที่สูญเสียหลานไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ หญิงอายุ เจ็ดสิบห้า ปียายผู้เสียชีวิตเล่าว่า ตนเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เกิดรักเหมือนลูกเพราะเวลาพ่อแม่เขาออกไปทำงานตนก็ต้องคอยดูแล กระทั่งไปสอบเป็นทหารไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดเพิ่งได้ย้ายกลับมาจังหวัดร้อยเอ็ดยังไม่ถึงปีก็ต้องมาเสียชีวิต ตนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากถึงกับพูดไม่ออกร้องไห้ตั้งแต่ทราบข่าวก่อนหน้านี้ไม่เห็นหลานเป็นเดือน เพราะตนออกไปอยู่ที่กระท่อมทุ่งนาในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคมจะนำร่างหมู่เจมมาประกอบพิธีอาบน้ำศพที่วัดบุญพาพิรามอำเภอเมืองร้อยเอ็ดก่อนจะนำไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดต่อไป ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายและพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ